สวัสดีครับท่านผู้ฟังกับผมรองศาสตราจารย์สงบเชื้อทอง
สวัสดีค่ะดิฉันพลอากาศตรีหญิงกัญจนาสิงหพานิชเชื้อทองค่ะ
อาจารย์กาญจนามีอะไรจะสนทนาเกี่ยวกับปฏิสัมภิทามรรคบ้างหรือเปล่าครับวันนี้
คือได้อ่านพระสูตรหลายๆพระสูตรนะคะ ที่เวลาท่านฟังธรรมจบ ได้บรรลุพระอรหันต์พร้อมกับปฏิสัมภิทา ก็เลยสงสัยว่าปฏิสัมภิทานี้สำหรับพระอรหันต์เท่านั้นหรือว่า สำหรับปุถุชน หรือพระอริยบุคคลขั้นต่ำกว่าที่แตกฉานในพระธรรมด้วยค่ะ
พระอริยบุคคลชั้นต่างๆและพระอรหันต์ ก็เรียกว่าเป็นผู้แตกฉานในปฏิสัมภิทาได้ ส่วนปุถุชนนั้นก็จะทำให้เป็นการสะสมปัจจัยคือเป็นเหตุเครื่องให้บรรลุปฏิสัมภิทาในอนาคตได้คำว่าในอนาคตได้นั้นก็หมายความว่าเมื่อบรรลุความเป็นพระอริยบุคคลแล้วก็ได้เป็นผู้แตกฉานเช่นกัน ที่กล่าวมาเมื่อกี้นี้ว่าพระอริยบุคคลนั้นเป็นผู้ได้ปฏิสัมภิทาทั้งนั้นนี้ก็พูดโดยอนุโลมพูดโดยกว้างว่า แม้ผู้ที่ท่านบรรลุเป็นพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีนั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่แตกฉาน เพราะแม้ท่านจะเป็นพระอรหันต์สุขวิปัสสโกก็คือได้วิปัสสนาล้วนๆประเภทที่หนึ่งท่านก็ต้องรู้ธรรมแล้วก็ เจริญวิปัสสนาจนประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรมตามความเป็นจริง แล้วก็บรรลุความเป็นพระอริยบุคคลได้ตามลำดับอันนี้ก็ได้ชื่อว่าท่านสามารถแทงตลอดได้ หรือในพระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงนั้นๆเมื่อจบลงท่านก็สามารถที่จะแทงตลอดและบรรลุอริยมรรคอริยผลได้ตามลำดับ อันนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ได้ปฏิสัมภิทาเช่นกัน แต่ว่าโดยอุกฤษแล้วนั้นนี่ก็คือ ถ้าพูดถึงผู้ที่บรรลุปฏิสัมภิทาสี่อย่างถึงที่สุดนั้นก็คือ พระอรหันต์ประเภทสุดท้ายคือประเภทที่สี่เท่านั้นที่สามารถบรรลุปฏิสัมภิทาสี่ได้ โดยความเป็นจริงแล้วก็คือพระอรหันต์นั้นท่านจัดเป็นสี่ประเภทด้วยกัน ได้แก่สุขวิปัสสโกผู้บรรลุธรรมด้วยการเจริญวิปัสสนาล้วนๆเตวิโชผู้บรรลุวิชาสาม ได้แก่ปุพเพนิวาสานุสติญาณและลึกชาติหนหลังได้ จุตุปาตญาณรู้การเกิดและการตายที่ล่วงแล้วมาในอดีตได้ อาสวัคยญาณปัญญาขจัดอาสวะทั้งปวงให้หมดสิ้นได้ ประเภทที่สามก็คือชลพิญโยผู้ได้พิญญาหก ได้แก่อิทธิวิธีแสดงฤทธิ์ได้ ทิพโสตหูทิพ เจโตปริยญาณกำหนดรู้ใจผู้อื่นหรือกำหนดรู้อัธยาศัยผู้อื่น ปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติหนหลังได้ ทิพจักขุ และอาสวัคยญาณคือปัญญาขจัดอาสวะทั้งปวงให้หมดสิ้นไปได้ ส่วนพระอรหันต์ประเภทที่สี่นั้น ผู้ที่ได้ปฏิสัมภิทาสี่ ก็คืออัตถปฏิสัมภิทาเป็นผู้แตกฉานในอัต ธรรมปฏิสัมภิทาเป็นผู้แตกฉานในธรรม นิรุตติปฏิสัมภิทาเป็นผู้แตกฉานในภาษา ปฏิภาณปฏิสัมภิทาเป็นผู้แตกฉานในปฏิภาณ ในปฏิสัมภิทามรรคนี้ท่านหมายเอาผู้ที่ท่านบรรลุพระอรหันต์ด้วยปฏิสัมภิทาสี่ แต่ท่านอธิบายไว้อีกว่า แม้ผู้ที่บรรลุความเป็นอริยบุคคลนั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ได้ปฏิสัมภิทาเช่นกัน
อย่างนี้ก็แสดงว่า ผู้ที่บรรลุเป็นพระอริยบุคคลก็ต้องเป็นผู้แตกฉาน ในอัตถะคือในผลที่เกิดแต่เหตุและในธรรมะคือเหตุ แล้วก็ในนิรุตติ ภาษาแล้วก็ ในปฏิภาณทั้งหมดเลยใช่ไหมคะแต่เป็นแบบอ่อนๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่มีอ่อนไม่มีแก่ เพียงแต่ว่าการที่ท่านรู้แจ้งอริยสัจธรรมตามความเป็นจริงแล้วบรรลุความเป็นพระอริยบุคคลตามลำดับนั้นท่านต้องประจักษ์แจ้งในพระธรรมที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดง ตามที่ได้กล่าวมาแล้ว และท่านสามารถที่จะบรรลุความเป็นพระอรหันต์ทำลายกิเลสอาสวะทั้งปวงให้หมดสิ้นไปได้เหมือนกันหมด นัยยะแห่งการรู้แจ้งอริยสัจธรรมตามความเป็นจริงนี้ท่านก็สงเคราะห์เข้าในความเป็นผู้ที่แตกฉานใน ปฏิสัมภิทาเช่นเดียวกัน แต่ที่เป็นเลิศจริงๆนั้นก็คือ พระอรหันต์ประเภทที่สี่เพราะว่าท่านได้สะสมเป็นปัจจัยที่มีกำลังยิ่งเป็นระยะเวลาอันยาวนานมาแล้วในอดีต อาจจะเป็นหลายแสนกัปมาแล้ว เพราะท่านสะสมเฉพาะในส่วนเหล่านี้อย่างแท้จริงท่านจึงเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่โดยตรงได้ เช่นพระอัครสาวกคือพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะนี้ท่านก็บำเพ็ญบารมีในส่วนนี้มาในหนึ่งอสงไขยแสนกัป แม้ท่านได้ฟังธรรมะไม่มากแต่ท่านก็สามารถบรรลุความเป็นพระอรหันต์ได้ แต่เมื่อท่านบรรลุความเป็นพระอรหันต์แล้วท่านก็สามารถถึงพร้อมด้วยความเป็นผู้แตกฉานในปฏิสัมภิทาสี่ทัน
สรุปว่าขึ้นอยู่กับการสะสมปัญญา ความเข้าใจถูกความเห็นถูกของแต่ละท่านใช่ไหมคะ
ความจริงก็เป็นเช่นนั้นครับ อย่างปุถุชนที่อาจารย์กาญจนาถามเมื่อกี้นี้ว่า สามารถที่จะเป็นผู้ที่มีปฏิสัมภิทาได้ไหม โดยความเป็นจริงแล้วปุถุชนนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะบรรลุความเป็นปฏิสัมภิทาคือความแตกฉานทั้งสี่ประการนั้นได้ แต่การสะสมกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา ก็จะสะสมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในขณะจิตเดี๋ยวนี้และในขณะจิตต่อๆไปตามลำดับ จนเป็นสิ่งที่มีอุปการะเกื้อหนุนทำให้เกิดความแตกฉานขึ้นตามลำดับตามลำดับเมื่อเหตุปัจจัยถึงพร้อมเพื่อการบรรลุคือการประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรมตามความเป็นจริงได้ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้บรรลุปฏิสัมภิทาได้เช่นกัน ตามตัวอย่างที่ได้กล่าวมาแล้วถึงท่านพระอัครสาวกคือท่านพระโมคคัลลานะท่านพระสารีบุตร ก่อนที่ท่านจะบรรลุความเป็นพระอรหันต์นั้นท่านก็เคยเป็นปุถุชนมาก่อน และได้สะสมกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา การสะสมนี้เป็นระยะเวลาอันยาวนานหนึ่งอสงไขยแสนกัปอันนี้แสดงให้เห็นถึงอำนาจของการสะสมกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา
ฟังดูแล้วก็อยากจะสะสมปัญญาเหมือนกันค่ะ ปัญญาคือความเข้าใจถูกความเห็นถูก แต่ก็ยังไม่เข้าใจว่าเข้าใจถูกเห็นถูกในอะไร
เข้าใจถูกเห็นถูกในทุกๆสิ่งที่ปรากฏในแต่ละขณะเดี๋ยวนี้ว่าไม่มีเรา เป็นธรรมะคือเป็นสภาพธรรมที่เป็นจริง ได้แก่ความว่างเปล่า ว่างเปล่าเหมือนอะไรเหมือนอากาศ อะไรว่างเปล่า สิ่งที่รู้ทางตา ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจก็ว่างเปล่า ทำไมจึงว่างเปล่าที่ว่างเปล่าก็เพราะว่า รู้ทางตาที่เรียกว่าเห็นนั้นก็เป็นเห็นและเห็นในขณะนั้นนี่จะไม่มีได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิด จะไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาใดๆทั้งสิ้น เป็นเพียงเห็นเท่านั้นเป็นเพียงสภาพรู้สิ่งที่ปรากฏทางตาเท่านั้น และสภาพรู้ทางตาที่เรียกว่าเห็นนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ถูกเห็น คือไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือไม่ใช่อารมณ์ที่ปรากฏในขณะนั้น สิ่งที่ถูกเห็นนั้นก็ไม่ใช่เห็น แม้รู้ทางหูที่เรียกว่าได้ยินก็เช่นเดียวกัน ในขณะที่ได้ยินนั้นก็เป็นเพียงแต่ได้ยิน และไม่สามารถที่จะรู้เห็นทางตาได้หรือไม่สามารถที่จะรู้รสรู้กลิ่น รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสทางกาย และไม่สามารถที่จะนึกคิดทางใจได้ คือแต่ละหนึ่งที่เกิดขึ้นนั้นล้วนแต่เป็นเพียงสภาพธรรมที่เป็นจริงอย่างนั้นเห็นเป็นเห็นได้ยินเป็นได้ยินได้กลิ่นเป็นได้กลิ่นลิ้มรสเป็นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสก็เป็นถูกต้องสัมผัส นึกคิดคือรู้อารมณ์ทางใจนั้นก็เป็นเพียงนึกคิดหรือเป็นเพียงสภาพรู้ที่เกิดขึ้นแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งเท่านั้น ไม่มีเราในนั้น และสภาพรู้ในแต่ละทางนั้นคือทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ เมื่อเกิดขึ้นแล้วจะให้ตั้งอยู่อย่างนั้นตลอดไปไม่ได้ เมื่อเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ชั่วขณะแล้วก็ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ชั่วขณะแล้วก็ดับไป เมื่อดับไปแล้วก็ไม่กลับมาอีกในสังสารวัฏนี้ จึงว่างเปล่า เมื่อความว่างเปล่าเกิดขึ้นนั้นจะมีเราในความว่างเปล่าก็ไม่ได้ จะมีเขาในความว่างเปล่าก็ไม่ได้ จะมีสัตว์บุคคลตัวตนใดๆในความว่างเปล่านั้นนี่ไม่มีเลยการสะสมทีละเล็กละน้อยอย่างนี้ให้เข้าใจว่าไม่มีเราในแต่ละขณะอย่างนี้มีแต่ธรรมะมีแต่ความเป็นจริงอย่างนี้ก็จะเป็นปัจจัยคือสิ่งที่อุปการะเกื้อหนุนนำไปสู่ความรู้แจ้งอริยสัจธรรมตามความเป็นจริงได้ตามลำดับ นั่นก็คือเป็นการสะสมทีละเล็กละน้อย จนถึงความเป็นผู้แตกฉานในธรรม ตามนัยยะที่กล่าวมาแล้วนี้แม้เพียงประจักษ์แจ้งในอริยสัจธรรมตามความเป็นจริงในแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งในแต่ละขณะตามความเป็นจริงนี้สามารถบรรลุความเป็นพระอริยบุคคลได้ตามลำดับก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ได้ปฏิสัมภิทาเช่นเดียวกัน แต่มีประเด็นที่น่าจะต้องพิจารณาอยู่นะครับอาจารย์กาญจนาคือว่า ปฏิสัมภิทาหรือกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาโดยประการต่างๆนั้น จะได้ด้วยความอยากความต้องการอย่างนี้เป็นไปได้ไหม
เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วค่ะ เพราะความอยากความต้องการ ความติดข้อง เป็นอกุศล เป็นเครื่องเนิ่นช้าในการบรรลุอริยสัจธรรม แต่ก็ยังคิดอยู่เสมอว่า ฟังธรรมมานานแล้ว หลายสิบปีแล้ว แต่ทำไมถึงไม่เข้าใจสักทีว่าไม่มีเรา ทั้งๆที่สามารถพูดตามได้ว่า ทุกอย่างเป็นธรรมะ เป็นธรรมะแต่ละหนึ่ง เกิดแล้วดับไปไม่กลับมาอีก แต่ไม่สามารถรู้อย่างนั้นได้จริงๆ
การฟังธรรมะนั้น อานิสงส์แห่งการฟังธรรมก็คือได้รู้ในสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน สิ่งใดที่เคยได้ยินได้ฟังมาแล้วไม่แจ่มแจ้งก็จะเข้าใจแจ่มแจ้งในสิ่งนั้น เมื่อเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วก็ขจัดความสงสัยที่มีอยู่แต่เดิมนั้นให้หมดสิ้นไปได้ ทำให้เกิดความเห็นถูกต้องตรงตามความเป็นจริง และจิตในขณะนั้นก็เป็นจิตที่ผ่องใสประกอบไปด้วยกุศล แต่ไม่สามารถที่จะทำให้ประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรมตามความเป็นจริงได้ในขณะนั้นทันทีแต่ก็เป็นปัจจัยที่จะทำให้มีความเข้าใจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จากตอนที่ก่อนหน้านี้ ไม่เคยได้ยินได้ฟังว่ามีคำสอนเช่นนี้ด้วย อาจารย์กาญจนาลองนึกดูว่าก่อนหน้านี้กับเดี๋ยวนี้ที่ได้ฟังมาเป็นระยะเวลายาวนานนั้นนี่ มีความต่างกันไหม ได้รู้อะไรต่ออะไรเพิ่มเติมขึ้นไหม แล้วก็ละความไม่รู้ได้ในระดับของการที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังและก็ได้ยินได้ฟังในสิ่งที่เรียกว่าพระธรรมคือสภาพที่เป็นจริงแต่ละขณะแต่ละขณะแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งที่เป็นความว่างเปล่าจากความเป็นเราว่างเปล่าจากความเป็นเขาว่างเปล่าจากความเป็นสัตว์เป็นบุคคลตัวตนคือแต่ละขณะแต่ละขณะนั้นเป็นอนัตตา
แต่ก่อนนี้คิดว่าธรรมะคือที่พระเทศน์ แล้วก็ต่อมาได้ไปเรียนหลักสูตรธรรมศึกษาตรีโท ก็คิดว่าหัวข้อธรรมะที่เรียนนั้น เป็นธรรมะ เมื่อได้ฟังคำว่าธรรมะคือสิ่งที่มีจริงที่กำลังปรากฏเดี๋ยวนี้ ก็เข้าใจมากขึ้น แต่ก็ยังไม่เคยรู้ขณะเดี๋ยวนี้เลย แต่ก็คิดว่าอันนี้ถูกต้องแล้วคือ ธรรมะคือสิ่งที่มีจริงแต่ละหนึ่งที่กำลังปรากฏเดี๋ยวนี้ ถึงจะเห็นการเกิดขึ้นและดับไป ไม่ใช่เรา ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน เป็นอนัตตาได้ ก็มีศรัทธามั่นคงที่จะฟังต่อไปเรื่อยๆ เพราะความไม่รู้มีมาก แล้วที่ว่าฟังมานานนั้น เทียบไม่ได้กับแสนโกฏิกัปที่ไม่รู้
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันแล้วว่าก่อนที่เราจะได้ฟังธรรมะนั้นนี่เราไม่รู้อะไรเลย พอมาฟัง บ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าแล้วก็สามารถที่จะจำได้ เมื่อจำได้แล้วก็สามารถที่จะไปถ่ายทอดให้บุคคลอื่นได้ฟังว่าพระพุทธเจ้าทรงแสดงอย่างนี้เกิดดับอย่างนี้ไม่มีตัวตนอย่างนี้ว่างเปล่าอย่างนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องของความจำ แต่ก็เป็นเบื้องต้นที่จะนำไปสู่ความเข้าใจสภาพธรรมตามความเป็นจริง นี่ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้ศึกษาธรรมะหลงทางเช่นเดียวกัน คือแทนที่จะเข้าใจตามความเป็นจริงและก็ประจักษ์แจ้งสภาพธรรมในแต่ละขณะที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงนั้นเกิดความสำคัญตนที่ท่านเรียกว่ามานะว่า เราได้รู้ธรรมะเราได้ศึกษาธรรมะเป็นระยะเวลาอันยาวนาน แล้วก็อยากจะไปเผยแพร่ให้คนอื่นเขาได้เข้าใจได้ยินได้ฟังเช่นนี้ซึ่งเราก็ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน เกิดความอัศจรรย์เกิดความภาคภูมิใจขึ้นมาแล้วก็อยากจะแสดงอยากจะบอกคนนู้นคนนี้คนนั้นเพราะว่าเข้าใจว่าเขายังไม่รู้ พอคนอื่นที่เขาฟังเราแสดงธรรมหรือว่าฟังสิ่งที่เรานำไปเล่าให้เขาฟังนั้นเขาเกิดความตื่นเต้นแล้วก็เกิดความยินดีพอใจ จดจำได้แล้วก็นำไปเผยแพร่ให้กับบุคคลอื่น เพื่อที่จะให้คนอื่นได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังแต่ว่าตัวเองนั้นก็ยังเป็นผู้ที่ ติดข้องต้องการอยากได้อยู่ยังเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยการยึดมั่นถือมั่นอยู่ ถ้าเขาฟังเขาสนใจเราก็ดีใจติดข้องด้วยโลภะ ถ้าหากว่าเขาไม่สนใจหรือว่าเขาคัดค้าน เราก็เกิดโทสะไม่พอใจความเป็นเราเป็นเขาเป็นสัตว์เป็นบุคคลตัวตนก็ยังมีอยู่แต่สภาพธรรมที่ท่านแสดงว่าไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนนั้นนี่ยังไม่ปรากฏเลยเพราะว่า เราเรียนชื่อของธรรมะเรียนชื่อของพระธรรมที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดง พระธรรมคือความจริงที่ปรากฏในแต่ละขณะเกิดแล้วดับนั้นนี่ไม่มีชื่อ ตัวธรรมะจริงๆตัวสภาพธรรมจริงๆนั้นไม่มีชื่อ แต่ชื่อที่เราศึกษาที่เราเรียนที่เรียกว่าปริยัตินั้นนี่เป็นบัญญัติคือเป็นนามบัญญัติเพื่อที่จะให้รู้ในสิ่งที่ ถูกบัญญัติคือถูกสมมุตินั้นห่อหุ้มอยู่ ชื่อของธรรมะก็เป็นความจริงแต่ว่าเป็นความจริงในขั้นของสมมุติเรียกว่า สมมุติสัจจะ แต่สภาพธรรมที่ไม่มีชื่อที่บัญญัติหรือสมมุติสัจจะห่อหุ้มอยู่นั้นท่านเรียกว่าปรมัตถสัจจะ คือ สภาพธรรมที่เป็นจริงตัวธรรมะที่เป็นจริงที่ปรากฏขึ้นและก็ดับไปในแต่ละขณะแต่ละขณะแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งนั้นเป็นสิ่งที่เป็นจริง ที่ไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลตัวตนใดๆอยู่ในนั้นเลย หลงยึดติดในชื่อ ยึดมั่นถือมั่นในชื่อว่าเป็นธรรมะ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ไม่สามารถที่จะเห็นธรรมะเป็นธรรมะได้จริง เห็นแต่ความเป็นเราเป็นเขาเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตน ยึดติดในสมมุติแต่ไม่เข้าถึงสภาพธรรมที่เป็นจริง จึงไม่สามารถที่จะละคลายความเป็นตัวตนสัตว์บุคคลได้ คือยังไม่เป็นกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา อยากรู้ธรรมะมากๆอยากเข้าใจธรรมะมากๆอยากจะดับกิเลส อยากจะถึงความดับทุกข์ในวัฏฏะ แต่ความอยากนั้นก็เป็นเราอยาก ความติดข้องก็เป็นเราติดข้อง อยากรู้ก็เป็นเราอยากรู้ คนอื่นไม่รู้ก็เป็นคนอื่นไม่รู้ คนอื่นเขาไม่สนใจในสิ่งที่เราพูดในสิ่งที่เราแสดง ก็เกิดโทสะ โทสะเกิดขึ้นก็เป็นเรา เป็นอันเดียวกันกับโทสะ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าความติดข้องต้องการก็ดีที่เรียกว่าโลภะเจตสิก ความขุ่นเคืองไม่พอใจ ที่เป็นโทสะเจตสิกนั้น ก็เป็นอันเดียวกับเราอีก เพราะว่ามีโมหะคือความไม่รู้ตามความเป็นจริงว่า โลภะเจตสิกเกิดขึ้นนั้นก็เป็นโลภะไม่มีเราในนั้นเลย โทสะความขุ่นข้องไม่พอใจที่เกิดขึ้นนั้นที่เรียกว่าโทสะเจตสิกก็เป็นเพียงโทสะ ไม่มีเราในโทสะนั้นเลย ที่ไม่รู้ตามความเป็นจริงอย่างนี้ก็เพราะว่ามีโมหะนั่นเองเกิดร่วมด้วยในแต่ละขณะ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็กลับไปสู่อวิชชาคือความไม่รู้ หรือกลับไปสู่โมหะ ความไม่รู้ กลายเป็น ไปยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งทั้งปวงว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพราะไม่รู้ตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า เจตสิกก็เป็นเพียงเจตสิกที่เกิดขึ้นแล้วแล้วก็ดับไม่มีเรา และเจตสิกแม้จะเป็นสภาพรู้ก็ไม่ใช่จิต จิตก็ไม่ใช่เจตสิก จิตเป็นเพียงสภาพรู้ที่เป็นใหญ่เป็นประธาน เกิดขึ้นพร้อมกับเจตสิกรู้อารมณ์เดียวกันกับเจตสิกและดับพร้อมกับเจตสิกเท่านั้น จิตไม่ใช่เจตสิก จิตเมื่อเกิดขึ้นรู้อารมณ์แล้วก็ดับไป สภาพรู้ทั้งสองอย่างนี้เมื่อเกิดแล้วก็ดับไม่ใช่เราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็นของของเราไม่ได้เป็นตัวตนของเรา จิตสภาพรู้ก็เป็นสภาพรู้ เจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิตก็เป็นเพียงเจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิต ไม่เป็นเรา ไม่ได้เป็นของของเราไม่ได้เป็นตัวตนของเรา ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องพิจารณาไตร่ตรองในสภาพธรรมหรือตัวธรรมะที่ท่านแสดงไว้นั้น ว่าเกิดขึ้นในขณะเดี๋ยวนี้และก็ดับไป ไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนจริงๆในนั้นเลย จึงจะสามารถละคลายความไม่เข้าใจได้ตามลำดับของความเข้าใจที่เกิดขึ้น